ข่าวดีข่าวใหม่ล่าสุด สี่ เมษายน หกสิบเจ็ด ห้า กลุ่มโชคดี รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพเริ่ม หนึ่ง พฤษภาคม หกสิบเจ็ด นี้ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลวันนี้มีข่าวดีข่าวใหม่มาแจ้งพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะสำหรับ ห้า กลุ่มผู้โชคดีที่จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพในส่วนของรายละเอียดเป็นเงินอะไรเดี๋ยวเรามาฟังมาพร้อมกันว่าใครจะได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนตรงนี้บ้างก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปเข้าเรื่องกันเลยนะคะล่าสุดมีข่าวดีออกมา ห้า กลุ่มผู้โชคดีที่จะได้รับเงินช่วยเหลือในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ วันนี้นะคะทางช่องมีข่าวดีนะคะสำหรับผู้มีสิทธิห้ากลุ่มรับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญข้าราชการ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งล่าสุดนะคะข้าราชการไทยนะคะก็เตรียมตัวให้พร้อมกับการรับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพรับเบี้ยหวัดบำนาญนะคะหลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือคอรอมอล่าสุดได้มีการอนุมัตินะคะสำหรับหลักการร่างพระราชกฤษฎีกาเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญซึ่งจะเริ่มในวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปเพื่อให้สอดคล้องกับการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการแรกบรรจุทุกคุณวุฒิซึ่งสาระสำคัญเป็นการปรับปรุงอัตราเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญเพื่อกำหนดให้ผู้ได้รับหรือมีสิทธิได้รับเบี้ยหวัดหรือบำนาญซึ่งเมื่อรวมกับเงินค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญแล้วต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทให้ได้รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญเพิ่มจนครบเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะคะการจัดเตรียมเงิน
ซึ่งล่าสุด
ช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญนั้นทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ตรวจพิจารณาร่างพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวเป็นการล่วงหน้าแล้วและให้ดำเนินการต่อไปได้ตามขั้นตอน ผู้มีสิทธิได้รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพ ผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญก็คือสำหรับผู้ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพ เบี้ยหวัดบำนาญเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ตามมติครม.ที่ออกมามี ห้า กลุ่มดังนี้นะคะ หนึ่ง ผู้รับเบี้ยหวัดตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหม สอง ผู้รับบำนาญปกติ สาม ผู้รับบำนาญพิเศษเพราะเหตุทุพพลภาพ สี่ บำนาญพิเศษ และ ห้า บำนาญตกทอดในฐานะทายาทหรือผู้อุปการะหรือผู้อยู่ในอุปการะ ซึ่งเริ่มกันกลุ่มแรกนะคะ ผู้รับเบี้ยหวัดตามข้อบังคับของกระทรวงกลาโหม เป็นไปตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยเงินเบี้ยหวัดพศสองสี่เก้าห้า ครอบคลุมนายทหารชั้นสัญญาบัตรที่มีเวลาราชการไม่น้อยกว่าหนึ่งปีแล้วออกจากราชการเป็นทหารกองหนุน นายทหารชั้นสัญญาบัตรนอกประจำการ นายทหารประทวนและพลทหาร ซึ่งรับราชการในกองประจำการครบตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหารแล้ว และนายทหารประทวนและพลทหารกองหนุนที่ไม่ได้รับเบี้ยหวัดหรือบำนาญ สอง ผู้รับเบี้ยหวัดปกตินะคะ ก็คือตามมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการพศสองสี่เก้าสี่ กำหนดให้ข้าราชการมีสิทธิได้รับบำเหน็จบำนาญปกติด้วยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง จำนวน สี่ เหตุได้แก่ เหตุทดแทน เหตุทุพพลภาพ เหตุสูงอายุ เหตุรับราชการนาน สาม ผู้รับบำนาญพิเศษและเหตุทุพพลภาพตามมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญ กำหนดให้บำเหน็จบำนาญเหตุทุพพลภาพนั้นให้แก่ข้าราชการผู้เจ็บป่วยทุพพลภาพ ซึ่งแพทย์ได้ตรวจและแสดงความเห็นว่าไม่สามารถที่จะรับราชการในตำแหน่งหน้าที่ซึ่งปฏิบัติอยู่ในตอนนั้นต่อไปนะคะ สี่ บำนาญพิเศษนะคะ บำนาญพิเศษก็คือเงินที่จะต้องจ่ายให้แก่ทายาทของข้าราชการผู้นั้นเพราะเหตุเสียชีวิตอันมาจากปฏิบัติงานในหน้าที่และ ห้า นะคะ บำนาญตกทอดในฐานะทายาทหรืออุปการะหรือผู้อยู่ในอุปการะ ปัจจุบันคือเงินบำเหน็จตกทอดเงินที่รัฐช่วยจ่ายให้แก่ทายาทของผู้ที่ถึงแก่ความตาย ซึ่งจ่ายเป็นเงินก้อนครั้งเดียว แต่บำนาญตกทอดในฐานะทายาทหรืออุปการหรือผู้อุปการะหรือผู้อยู่ในอุปการะเป็นคำในกฎหมายเดิม ซึ่งปัจจุบันยังมีผู้ได้รับเงินประเภทนี้อยู่สำหรับงบประมาณที่ใช้จ่ายในครั้งนี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ประมาณการสูญเสียรายได้และผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด มาตรา สามสิบสอง แห่งพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐพศ สองห้าหกหนึ่ง แล้ว โดยงบประมาณที่ต้องใช้ในการปรับเพิ่มเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญต้องใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดสามสาม ล้านบาทต่อเดือน หรือ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าหก ล้านบาทต่อปี ซึ่งจะใช้งบกลางรายการเงินเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญซึ่งจะช่วยให้ผู้รับเบี้ยหวัดและผู้รับบำนาญสามารถดำรงชีพอยู่ได้ในสภาพเศรษฐกิจและค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นในปัจจุบัน และให้สอดคล้องกับการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุและการปรับเงินเดือนชดเชยผู้ได้รับผลกระทบตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป และนี่ก็เป็นข่าวดีล่าสุดนะคะ ที่ทางรัฐบาลได้มีการช่วยค่าครองชีพนะคะ ห้า กลุ่มที่กล่าวไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มผู้โชคดีนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ พ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นกันอย่างไร หรือมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทุกกัน ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ